เกลือ Himalayan pink salt
พยายามแล้ว
98 บาทอันนี้
เฮ้ยแต่เป็นเกลือหิมาลายันที่ราคาโอเคนะ
ใช่ ใช่ของพี่
แกงหยิบของถูกปะเนี่ย
ไม่ใช่
จริงป่ะเต้ยพี่มาตั้งใจหยิบของถูกๆใช่ไหม
หยิบ ไม่รู้ จะเอาขวดใสเอาขวดใสเฉยๆ
นี่เกลือเป็นเกลือธรรมดาเกลือน่าจะเขาเรียกเกลือสินเทาหรืออะไรสักอย่าง
หมาม้ามาก่อนผมนึกอันนี้เห็นแล้วนึกถึงหมาม้าเข้ามาบ้วนปากด้วยอ่ะมันได้ปะกลั้วคอเหมือนกลั้วคออะไรสักอย่าง
อุดฟันอุดฟันอุดฟันเวลาแบบ ได้ไม่ถามราคาผมเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
บาทหนึ่ง บาทเดียว
เวอร์เนี่ยโกงปะเนี่ย เฮ้ยแฟร์ๆนะอาจารย์
ไม่มีเงินจ่ายอ่ะต้องขอให้น้องควักเงินให้อ่ะ
บาทหนึ่งเหรอ แล้วพี่ต้องหารหรือเปล่าพอชั่น
จะหารยังไงมึงต้องนับเม็ดเกลือเนี่ยเหรอ
อ่ะงั้นก็ตามนั้นมา
งั้นไม่เป็นไรก็แต่ว่าพี่หาเกลือแบบนี้ไม่ได้นะที่ตลาด มันไม่มีขายก็คือทำได้ก็คือเกลือนี้หรือไม่ก็เกลือขวดก็จะแต่มันก็เกลือเดียวกันพี่ก็เลยซื้ออันนี้มา